คิดถึงแม่แม่ เอาตบมือ คิดถึงนะแน่มานะแนบคิดถึงนะปุ้มมานะปุ้ม คิดถึงนะปุ้มมานะปุ้มคิดถึงนะ
น้ำตาของความภูมิใจ
ความภูมิใจ
มันรินไหล
มันดิไหล
ไม่รายรวมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปาน เลิศรสบลันดีน้ำแข็งโซดาเข้าอาลงทัน ก็เปิดประตูสวรรค์
คิดถึงนะปุ้มมานะปุ้มคิดถึงนะ
จริงที่ต้องห้ามทิ้งกันที่ต้องขยันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวรีบสร้างเรือนหอ มาขอน้องเป็นลูกพ่อที่รักน้องจริงที่ต้องห้ามทิ้งกันที่ต้องขยันทำมาหากิน